ผมว่าผมน่าจะได้รางวัลเพราะว่าจากฉากกินนะฮะ <laughs> ก็ Say Some Scene มันก็จะเป็นฉากที่คนจำได้
เออเออ เออเออเออ
มันไม่ใช่ว่าคุณจะเลือกเทคนิคไหนสำหรับเรื่องไหนเทคนิคนั้นจะเลือกคุณมากกว่า แล้วทุกทีผมดูผมร้องไห้แบบ <laughs> พี่ไม่มีบทเลยพี่แค่ต้องพูดว่า กินซะก็พอ ถ้าเกิดคุณให้เต็มร้อยทุกอย่างในชีวิต ความฝันคุณจะเป็นจริงแล้วคุณจะ happy ผมไม่เชื่อนะ
อ่า
ไก่ตัวนึง มันหาแม่ของมันไม่เจอ เสร็จแล้ว จิ้งจอกก็มา แล้วมันก็แบบ ไก่เอ๋ย ไก่นี่คืออะไรเหรอวะ จริง ๆ นักแสดงไทยเราก็เก่งมาก แต่เราไม่มีโอกาสที่จะโชว์ความสามารถเราอะฮะ เพราะบทมันไม่มาครับ
อืม จะขอแนะนำหนังเรื่องหนึ่งก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปคุยกับแขกรับเชิญของเราก็คือโทรสามสำหรับภาคนี้นะเราโทรตัวจิ๋วนะจะเข้าไปช่วยเพื่อนที่ถูกลักพาตัวไว้แอนิเมชันสุดอลังนะครับผมกราฟิกสวยมากนะครับผมถ้าใครเคยดูภาคหนึ่งภาคสองมาแล้วภาคสามนี่ห้ามพลาดเด็ดขาดไปดูกันได้นะครับที่ MajorCineplex นะครับผมและตอนนี้นะครับขอขอบคุณ MajorCineplex แล้วก็ป๊อปคอร์นอร่อยๆด้วยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Say Some Scene นะครับวันนี้ผมจะพยายามตลกให้มันน้อยที่สุดนะครับผมเพราะผมอยู่กับ หนึ่งไอดอลของผมก็คือพี่น้อยครับสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับ
โอ้ขอบคุณฮะตลกเต็มที่ได้
ผม พี่น้อยรายการนี้มันเป็นรายการที่เราจะเป็นพอดแคสต์ที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องซีนประทับใจเรื่องของการเป็นแบบ
<laughs> ครับ โอ้ครับ
คนดูหนังพาเราร้อนกับย้อนกลับไปในวัยเด็ก พี่น้อยดูชอบดูหนังประเภทไหนอะ
ถ้าเกิดหนังเรื่องแรกที่ไปดูในโรงก็จำได้เป็นโรงเป็นหนังเรื่อง King Kong ที่โรงสกาล่า King Kong King Kong ที่มี
อ๋อ
Jeff Bridges แล้วก็ Jessica Lange เล่นช่วงยุคหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดได้เป็นเรื่องแรกที่ดูเนี่ยเท่าเท่าที่น้อยจำได้นะ
ครับ
ในโรงในโรงหนังสกาล่า
มันเป็นที่ที่โรแมนติกมากกับการพา ผู้หญิงไปเดทในการดูหนังครั้งแรกมากๆนะ
อืมอืม
โรงหนัง feeling แบบนั้นที่มันมีความแบบมีความวินเทจมีความแบบมันมีกลิ่นอายของมันอยู่ซึ่งแบบผมก็อธิบายไม่ถูกว่าในโรงหนังอื่นๆเราจะไม่เจอสิ่งเหล่านั้น
ครับ ครับ ก็มันมีวิญญาณนะฮะ พวกหนังโทษโทษกับพวกหนังพวก Cineplex ต่างๆ
อืม ครับ
มันอาจจะไม่มีวิญญาณเท่ากับหนังที่แบบเอ่อที่
ครับ
unique เหลือเกินนะฮะมีที่เดียวเลย
อืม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 
ถ้าเกิดที่อินจริงๆ ก็จะเป็นช่วงที่ทำให้ผมเปลี่ยนนิสัยผมอะฮะน่าจะเป็นเรื่องหนังพวกหนังโรหนังโรแมนติกชื่อว่า Somewhere in Time เอ่อมีคริสโตเฟอร์รีฟกับเอ่อที่เล่นเป็นซูเปอร์แมนแล้วก็แล้วก็เจนซีมอร์เล่นแล้วเป็นเป็นช่วงที่ผมเห็นแล้วดูแล้วผมก็นิสัยผมก็เปลี่ยนมันกระทบนิสัยผมไปด้วยครับเพราะแต่ก่อนผมจะเป็นเด็กที่
อืม ครับ อืม
เฮฮา เนี่ย เสียงดังแต่ว่าพอพอดูเรื่องนี้แล้วก็เห็นว่าความรักความรักมันลึกเท่าไหนได้ ผมเริ่มแบบรู้เลยว่าต่อไปนี้ผมจะ รักเดียวใจเดียวมัน influence ผมแล้ว soundtrack John Barry ก็เพราะมาก แล้วก็เป็นหนังย้อนยุคแล้วผมก็ชอบ
อืม
หนังประวัติศาสตร์ด้วยอะไร
มันมันอิทธิพลมากเลยนะครับคือผมรู้สึกว่าแบบหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยในยุคสมัยที่แบบเราเติบโตขึ้นมาหนังหนึ่งเรื่องมันสามารถเปลี่ยนนิสัยคนได้เลยหรือเปลี่ยน attitude ในวิธีการคิดได้
ใช่อะจนถึงวันนี้ผมก็ยังเชื่อมาความมหัศจรรย์ของหนังที่สามารถช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
เออ
มาถึง part การเป็นนักแสดงครับในการเป็นนักแสดงจากว่าเราเคยเห็นในหลายๆรายการที่สัมภาษณ์พี่น้อยมาแล้วมันคือว่าแบบอ่าพี่อยากเป็นนักแสดงละครเวทีนู่นนี่นั่นต่างๆนานา
ครับฮะ
และกับเรื่องแรกที่พี่มาเล่นเนี่ยเอาจริงๆอะรู้น้อยมากจนกระทั่งว่ารู้ข่าวว่ามันมีหนังที่ถูกปลดแบนที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีคือคนกราบหมา
ครับ ครับผมฮะ
โอกาสตอนนั้นมันมาได้ยังไงวะพี่
เออตอนนั้นก็เผอิญก็กลับมาอยู่เมืองไทยแล้วก็รู้จักกับพี่อิงเออเป็นผู้กำกับนะฮะเออ
ครับ
แล้วก็ก็พานก็รู้จักกันแล้วกันแล้วเขาก็ทำหนังแบบจริงๆเป็นหนังทำกันแบบเออไม่ได้มี studio system อะไร ลงทุนกันเองแล้วก็ชวนนักแสดงที่รู้จักกันเองอะไรเงี้ยนะไม่ได้ไม่ได้
อืม อืม
ไม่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 มีใครได้เงินอะไรนะก็ทำเพราะว่าเอออยากแสดงกันอยากลองอะไรใหม่ๆ
อืม อืม
อยากเสี่ยงแล้ว subject มันก็ค่อนข้าง เอ่อมันเกี่ยวกับเรื่องศาสนาในระดับหนึ่งนิดหน่อยนะฮะแล้วก็เลยสมัยนั้นผมก็ทำหนังที่
อืม
edgy หน่อยบ้างตั้งแต่เด็กแล้วอะครับเอ่อหนังกับเจ้ยเอ่ออภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลหนังหนัง
ครับพี่เจ้ยครับ
Adventures of Iron Pussy หัวใจทรนงอันนั้นก็เป็นหนังที่เพิ่งเข้าไปอยู่ใน
อืม
เมืองภาษาภาษาไทยพูดแบบไปหนังไทยที่ทุกปีเขาจะเลือกประมาณ เจ็ดแปดเรื่องก็ก็
เข้าหอสมุดภาพยนตร์
ครับฮะใช่ก็เลยดีใจที่แบบหลังนั้นมันก็ประมาณ
อ่าครับ
ยี่สิบ กว่าปีมาแล้วด้วย
เพราะเอาจริงๆผมมองว่า back กลับไปจริงๆหนังพี่เจ้ยก็เป็น influence ในช่วงหนึ่งที่มันทำให้แบบกระแสพุ่มกับนอกกระแสอะ
ใช่ครับเนี่ย
มันมีชื่อขึ้นมาจากการที่แกแบบได้รางวัลต่างๆนานาหนังพี่เจ้ยคือถ้าคนไม่รักก็จะเกลียดเลย อันนี้ถ้าพูดถ้าพูดกันตรงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันใช้ศาสตร์และศิลป์ในการทุกอย่างถ้าจะองค์ประกอบถ้าจะครบถ้วนที่มาอยู่ในตัวหนัง
ครับ ครับ ครับฮะเขาไปไปไกลระดับโลกได้เพราะว่ามัน original มากหนังเขามันมาจากความฝันเขาอะฮะหนังไทยเราหรือว่าหนังใครก็ได้มันส่วนมากเราจะมี
อืม
influence จากใครสักคนหนึ่งเพลงก็มี influence แต่ว่าของเขาเนี่ยมัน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 
อืม
original เหลือเกินเลยถึงมันถึงไปไกลได้เหลือเกินนะเพราะว่าแม้แต่คนต่างชาติก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
อืม อ่า
แล้วก็ต้อง respect ความ unique ของเขาอะครับครับ
กลายเป็นเรื่องนี้ที่มัน mass มากๆที่เราได้เห็นพี่น้อยในฐานะการเป็นนักแสดงนำ สิบสาม เกมสยอง ผมยังจำคำด่าของพี่น้อยได้อยู่ที่อยู่ในเรื่องความก้าวร้าวในนั้น ผมนึกภาพพี่พูดคำหยาบไม่ออก
โอ้
แต่พอมาเป็นนักแสดงตอนในบทบาทที่แสดงเนี่ยมันแบบพี่น้อยด่าคำว่าพ่อ ไม่ได้ด่าเลยนะพ่อแต่รู้สึกว่ามันสะใจมากจำ moment ตอนเล่นตอนนั้นได้ไหมว่าแบบตอนเล่นเรื่องนั้นแล้วพี่ได้รางวัลจากเรื่องนี้ด้วย
เอ่อผมว่าผมน่าจะได้รางวัลเพราะว่าจากฉากกินนะฮะ <laughs> เหมือนที่เราคุยกันส่วนมากก็ก็ Say Some Scene มัน
เออเออ
<laughs> ก็จะเป็นฉากที่คนจำได้
เออเออเออ
ฉากกินจาก สิบสาม เกมสยองจากฉากก้ามปูจากอันธพาลที่แทงฉากนั่งโต๊ะกับอนันดา
อืม โอ้โห
<laughs> มันจะเป็นซีนที่มันเหมือนที่ตะกี้ปัดพูดก็ถูกต้องครับ
แล้วตอนเล่นตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างพี่ มันน่าจะเป็นเรื่องที่พี่แสดงดำแสดงนำจ๋าๆคือเรื่องแรก
ครับ ใช่ฮะที่คนที่ที่ที่ช่วยผมเกิดในการเป็นนักแสดงนะฮะก็ต้อง
อืม
ขอบคุณมะเดี่ยวนะฮะแล้วก็มันเป็นบุญเหลือเกินที่แบบบทอย่างนี้มาทิศทางเราอะมันเป็นบทที่ ใครๆก็อยากเล่นนะฮะอาจจะ
อืม
เพราะว่าแต่ละแหมแต่ละซีนมันน่าเล่นแต่การทดสอบแต่ละซีนมัน edgy มัน
อืม
risky แล้วมันท้าทายแบบทุกวันอยากเล่นบทนี้ว่ะอะไรเงี้ยมัน
อืม
แล้วมันไม่ใช่หนังทุกเรื่องที่แบบมันจะมีหนังหลายเรื่องที่เล่นที่ผมแบบโอ้ซีนนี้มาแล้ววันหนึ่งจะเล่นซีนนี้โอ้อยากเล่นซีนนี้มากเลย
อืม
แต่ว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันมีทั้งสิบทั้งสิบสาม step ทุก step มันน่าเล่นหมดเลยอะเลยมันสำหรับนักแสดงนี่แบบโอ้ว้าว
อ่า
thank God นะฮะที่แบบได้ได้บทมาทางเราอย่างเงี้ยครับครับ
อาจจะจำจำกินอะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรยังไงที่แบบ
ครับ ผมไม่ได้ method ถึงขนาดว่าต้องไปกินจะได้รู้ว่ากินขี้มันเป็นยังไงนะ
อืม
<laughs> อันนั้นไม่เอาใช้ imagination ดีกว่า
เออ เพราะคนจะชอบชอบเข้าใจผิดว่าพี่น้อยเป็น method มันเป็นแค่เทคนิคบางอย่างที่เราเลือกมาใช้ในแต่ละแต่ละ part แต่ละบทบาทที่เราได้รับด้วยป่ะพี่
เออใช่ครับมันเป็นมันไม่ใช่ว่าคุณจะเลือกเทคนิคไหนสำหรับเรื่องไหนเทคนิคนั้นจะเลือกคุณมากกว่า
มันก็เลยกลายเป็นว่าพี่ก็เลยใช้หลายหลายเทคนิคในการมาใช้ คือมันแล้วแต่
ใช่มันแล้วแต่จริงๆว่าฉากฉากตั้งโต๊ะกับอนันดาที่เราที่คนพูดถึงที่ถุยกระสุนอย่างนั้นนะอันนั้นผมก็แบบบิวจนแบบผมอ่านสคริปต์ผมรู้แล้วโอเค
อืม อืม
this is a a scene ที่ผมชอบแล้วแบบ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบเอ่อมันนั่งรอนานกว่ากว่าจะเข้าซีนผมต้องต้อง stay active อย่างเงี้ยแบบผมต้องเลยวันนั้นผมก็เลยขับรถ Honda Jazz ผมผมก็โอเค have to stay in the zone ผมก็แบบขับ Honda เปิดเพลง Eminem What you get yeah you get you get yeah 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 he's always angry Eminem chill out
อืม
<laughs> angry แล้วก็ผมขับจนผมหิว ผมกินนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่งตัวเป็นฮานูฮีรูแล้วก็กินอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆอะเข้าต่อก็ฟังแล้วก็โอเคแล้วพออ่ะพอมาแล้วพี่น้อยครับพร้อมนะครับผมก็โอเคพร้อมแล้วผมก็มาแล้ว ก็จอดรถมาข้างๆกองแล้วก็แบบอนันดาก็นั่งอยู่นะผมก็แบบในในนั้นผมก็เบี้ยวมาแล้วนะว่าผมเกลียดอนันดามาก <laughs> เพราะเขาเป็นโจรที่เกลียดตำรวจนะฮะเกลียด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 ขุนพันธ์ขุนพันธ์นะผมก็แบบ
อืมอืม อ่าอ่า อืม
มองแล้วโมโหแล้ว
อืม
I'm ready to go man
อืม
<laughs> แล้วก็เบี้ยวแล้วแบบบูมแล้วก็มาแล้วก็แค่สอง
อืม
take นะฮะแล้วก็รู้สึกว่าใช้ take แรกด้วยซ้ำเพราะเพราะ
ใช่
take แรกก็พี่น้อยได้แล้ว ขออีก take หนึ่งเว้ยผม <laughs> ผมจะผมจะไม่อินผมไม่ใช่แบบนักแสดง method จนแบบไปทั้งวันแบบอะไรวะไม่เชื่อโอ้ยผมอินมากกับซีนนั้นจนผมแบบ
เออ
<sighs> ผมรู้สึก
ฉากปูพี่อินไหม
อะไรนะฮะ
ฉากปูของจอร์จที่พี่ทิ่มคอตอนนั้นอะ
ฉากก้ามปูเป็นฉากที่เรามา reshoot ประมาณหลังจากสามเดือนหลังจากที่ถ่ายหนังจบไปแล้วครับแล้วก็โขมกับพี่ปรัชญาเป็นแก้วก็ดูกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจอร์จน่าจะโหดกว่านี้ได้ว่ะ
อ๋อ
ก็เลยมา reshoot ฉากนี้ แล้วเขาก็คิดฉากก้ามปูขึ้นมา แล้ววันนั้นต้องก็มาถ่ายกันแล้วก็บทยังไม่มี ผมก็แบบให้โขมบทไม่มีอะไรผมเริ่มตื่นเต้นแล้วบอกพี่ไม่มีบทเลยพี่แค่ต้องพูดว่า กินซะก็พอ กินซะก็พอ <laughs> แล้วก็แล้วพี่ก็เอาพี่เห็นก้ามปูพี่แทงคอมันเลย มันก็เป็นเฟกเลือดออกมา แล้วก็เอาพี่เอาไว้ที่ตำส้มตำเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม อ่าเหมือนเหมือนสากสากสาก
พี่เอาสากเนี่ยแล้วก็พี่ตีหัวมันเลย <laughs> มันตายแค่นั้นเอง
เออ
ผมก็โอเค
แล้วเราไปที่เรื่องแรกเลยดีกว่าครับคุยเรื่อง part นักแสดงมาประมาณหนึ่งแล้วกับ Benjamin Button ครับพี่จำซีนไหนในหนังเรื่องนี้ได้บ้าง
มันมีหลายซีนเยอะแยะทีเดียวค่ะ
ครับ
ผมเหมือนที่เราคุยกันว่าหนังสามารถช่วยชีวิตเราได้ฮะเหมือนอย่างเช่นผมก็เพิ่งผ่านช่วงวิกฤตเมื่อสามปีที่แล้วในชีวิตผม
ครับ
แล้วผมก็แบบแบบผมแบบ <sighs> นอนไม่หลับกินอะไรไม่ลงไปหาหมอจิตแพทย์คุยแบบไม่รู้ทำยังไงแล้ว แต่ไปหาหมอก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลยฮะ
ครับ อือฮึ
ผมก็ตัดสินใจว่าอะไรจะช่วยผมได้ ผมจะดู Benjamin Button ดีกว่า
อืม
<laughs> แล้วผมก็เอาเอา ดี วี ดี ลงดูแล้วมันก็ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเข้าใจชีวิตมากขึ้น ให้อภัยได้ สร้างความเมตตาได้เอ่อมันช่วยผมผมก็ดูตั้งหลายรอบ
อืม
แล้วซีนที่ผมประทับใจมากที่สุดคือซีนสุดท้ายที่แบบตอนที่เคทบลันเชตอายุมากแล้วเป็นคุณยายแล้ว แล้วก็
ครับ
จูงมือกับเบนจามินบัตตันตอนที่เขาอายุแค่น่าจะสามขวบแล้วก็แค่มาจูบเขา แล้วทุกทีผมดูผมร้องไห้แบบ
<laughs>
It's so magical เอ่อสำหรับน้อยนะฮะมัน magic มัน magic มากเพราะว่าทั้งสองคนแบบผมกำลังผมผมผมก็เริ่มคิดแบบถ้าเกิดวันหนึ่งผมจูบคนที่ผมรักมาตั้งแต่อายุตั้งตั้งหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วเขากลายเป็นเด็กแล้วผมจะรู้สึกยังไงมันไอ้ผมก็แบบมี
เออ ๆ ๆ
power มากในสำหรับซีนนั้น
เออ
มันทำให้ผมเข้าใจชีวิต แล้วก็ชีวิตมันเกี่ยวกับ memories นะฮะเวลาเราตายไปนะฮะ
อืม
เราไม่คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องของเก่าที่น้อยสะสม โรงแรมที่โรงแรมที่น้อยสร้าง หนังที่น้อยเล่น เราจะคิดถึงเรื่อง memories
อืม
ฉากในชีวิตของเราต่างๆ วันที่ผมได้ปีนภูเขากับลูกเลิก
อืมๆ ๆ
วันที่ผมได้จูบลูกครั้งแรก อาจจะเหมือนใน Benjamin Button ก็ได้ เราจะจำสิ่งเหล่านั้นได้ก่อนเราตาย ก่อนเราปิดตาตลอดกาลนั่นนะว่าคือ
อา
power ของ scenes ของ Say My Scene นะนั่น
อืมเพราะผมคิดอยู่เหมือนกัน มันจะมีความเชื่อหนึ่งที่เหมือนกับว่าแบบในช่วงโมเมนต์ก่อนที่เราจะหมดลมหายใจลงอะ
ครับ
มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นภาพที่มัน flashback เข้ามา
อืม
พี่น้อยเคยคิดถึงวันสุดท้ายของชีวิตไหมว่าสุดท้ายจริงๆมันคือแบบอันไหนมันคือสิ่งที่เราพร้อมแล้ว
ก็แน่นอนอยู่แล้วครับก็มันก็ผมก็อาจจะพูดซ้ำเหมือนทุกคนก็มันก็อยากใช้ชีวิตที่คุ้มค่าจริงๆอะครับ
ครับ
ว่า I lived a full life ผมใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าจริงๆ ผมทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสาสามารถทำได้เอ่ออาจจะไม่สำเร็จทุกอย่าง
อืม
ไม่มีอะไรสำเร็จทุกอย่างในชีวิตหรอกครับเอ่อผมอยากย้อนกลับไปแล้วก็ดูว่าเออผมภูมิใจกับชีวิตที่ผมใช้มานะครับ
อืม
ผมไม่เชื่อที่คนจะพูดว่า ถ้าเกิดคุณให้เต็มร้อยทุกอย่างในชีวิต ความฝันคุณจะเป็นจริงแล้วคุณจะ happy ผมไม่เชื่อนั้น
อา อา ครับ
คุณต้องภาคภูมิใจในในการพยายามของคุณแม้แต่มันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะฮะ
อืม
ถ้าเกิดคุณพยายามแล้ว ให้เต็มร้อยแล้วแล้วคุณแล้วมันไม่เกิดขึ้น ผมว่าคุณก็อาจสำเร็จแล้วอะฮะ มันคล้ายๆกับที่คนหลายคนชอบเพลงของแม่ผม Live and Learn นะอยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมันมันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับความฝันไม่เป็นจริงนะแต่คุณต้องอยู่กับมันนะฮะกับสิ่งที่คุณพยายามให้มันเกิดขึ้นในชีวิต
อืม อือๆ อือๆๆ
Tiger Woods เอ่อซึ่งก็มาอยู่ที่โรงแรมเคยมาอยู่ที่พักที่โรงแรมผม
ครับ
พ่อเขาก็บอกว่า Tiger มันไม่ใช่คุณต้องชนะทุกทัวร์นาเมนต์นะ you have to have that one shot ที่คนจำได้
อื ม อืม
ช็อตที่แบบจดจำได้ then you can become iconic คุณจะจดจำคุณจากช็อตนั้น เวลาผม perform ผมไม่เคยคิดว่าผมจะลองละ perform กับวงพรูบนเวทีผมก็ผมผมจะลองหลายอย่างเยอะมาก ปีนู่นปีนี่
อา บัลลงบัลเลต์อะไรก็มีอืม
อะไรอย่างบัลเล่บัลเล่ท่านู้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็แล้วผมจะลองเยอะมากคนจะด่าผมก็ได้แต่ผมจะลองหลายอย่างแล้วผมจะลองเยอะๆเลยแปดอย่างอาจจะ
อืม
fail แต่ว่าสองอย่างคนจะจำได้ ท่านกกระเรียนพี่น้อยปีนอะไรอย่างนั้นนะฮะ
อืม อืม กับอีกเรื่องที่สอง เป็นหนังเรื่องที่ผมดูแล้วผมก็รู้สึกว่าเกินความคาดหวังกับ Drive
ใช่ครับอืม
ดูจากปกจากซีนจาก dynamic วิธีการเล่าเรื่องของเขาต่างๆนานาแล้วอยู่ๆมันพลิกแล้วมันพลิกเลยอ่ะ
you know it's the perfect movie สำหรับน้อยนะครับเพลงดีนักแสดงดีสีแบบถ่ายมาสวยงาม
ครับ มิซองแซงทุกอย่างครบ ถ้วน
everything is perfect
อ่า แล้วเรื่องจากเรื่องนี้เอาจริงๆผมมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมชอบอะไรอันกอสลิงมันเท่ที่สุดสำหรับกอสลิงในความรู้สึกผม
ใช่เขาก็แสดงแบบ เขาก็อย่างอย่างบาร์บี้ก็ไปทางตลกแล้วใช่ไหมเขาเขาก็เก่งมากนะฮะ
อ่า
แต่ว่าที่ประทับใจในกอสลิงเรื่องนั้นคือว่าเขามีอะไรความเป็นเด็กใน innocent ของเขาอะที่แบบมีความ
อืม
feminine มีความ inno ที่แบบ แล้วก็มีความแรงด้วย มันเป็น combination นี้ที่แบบทำให้เรา จดจำเขาได้แล้วเขาแสดงได้
อ่า
ซึ่งหลายคนไม่มีนะฮะ หรือว่าซีนฉากลิฟต์ที่น้อยพูดถึงที่แบบ
อืม
ก่อนที่จะเอาส้นมาเหยียด
อืม ฉากในลิฟต์นี่คือเหมือนแบบเป็น turning point ใหญ่ของเรื่องเลยอะที่มันเรื่องมัน
It um,
twist
ครับฮะ
โทนมาเป็นอีกแบบอะไรเงี้ย
God he's a hero เราอยากผมอยาก <laughs> เป็นเป็นฮีโร่อย่างนั้นได้
อืมอืมอืม
แค่จูบผู้หญิงจูบคนที่เขารักแค่ครั้งเดียวในลิฟต์เอง ก่อนที่จะไปฆ่าคนเราก็ซีนเขาก็ถ่ายเก่งด้วยแบบเดี๋ยว
อืม อืม
สีทองออกมาเพลงก็ รู้แล้วว่า
เออ
but he'll kill for you <laughs> แต่ว่าก่อนทำอย่างนั้น can I kiss you just one time มันทั้งเพลงทั้งการสีสันแล้วมันทำให้เราโดนใจเราอะฮะนั่นก็คือฉากสุดท้ายของ
อืม
Drive เปิดตาแล้วก็ oh, he's dead he's dead <laughs> come on ตาก็แช่ตั้งนาน แต่ว่าเพลง A Real Hero ผมชอบเพลงนี้มาก
อืมอืมอืม
and uh, เพลงเริ่มมาแล้วผมก็ oh beautiful song but he's dead <laughs> beautiful and uh, แล้วก็เขาก็ปิดตาแล้วก็ไปเปิด ไขกุญแจรถ and the song comes and he drives on oh this is the best ผมก็แบบ
<laughs>
peak หลังเรื่องนี้ peak เหลือเกินเพราะมัน
โคตรเท่
มันเท่มัน peak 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 you know แต่ว่าตอนขับรถก็ยังตายังเศร้าเหมือนเดิม
อืม อื มอืม
you know it's just oh my god that's that's why มันยากเหลือเกินที่ทำหนังที่สุดยอดหลังจาก
อ่า
Drive
พีคไปแล้วแล้วแบบ
ทำ Only God Forgives ถ่ายในเมืองไทยด้วย
อ้าว Only God Forgive เออใช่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 
ว้าวถ่ายในเมืองไทยด้วย ว้าว awesome แต่ว่าพอดู มันไม่โดนอ่ะ I don't know what went wrong อ่ะแบบ
อืม อืม พี่เป็นเหมือนกันไหมกับอัลบั้มหนึ่งถ้าสมมติว่าอัลบั้มหนึ่งมันมีความ success ในเลเวลนี้
ครับ
ในอัลบั้มต่อมาเนี่ยพี่คาดหวังความ success ที่มันจะต้องอยู่ในระดับเดียวกันหรือเหนือกว่าหรือเปล่า
คาดหวังอยู่แล้วครับ
อืม
คาดหวังอยู่แล้วว่าอยากให้มัน เหนือกว่าอยู่แล้วผม
ซึ่งมันยาก
<laughs> มันยากครับ
ซึ่งมันยากเหมือนกัน
ผมขอให้มีเพลงฮิตเยอะๆฮะ
<laughs>
หนังนี้ผมขอให้ได้ ออสการ์ <laughs> อยู่นะมัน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 มนุษย์ you know เราอยากเพลงมันคือลูกที่ผมเขียนมานี่เพลงเป็นลูกผมผมอยากให้ ทุกคนรักลูกผมนะฮะเหมือนกับผู้กำกับทำหนังเขาก็อยากให้คนรักหนังของเขามันเป็นมันเป็นลูกลูกของเขาอะครับ
อืม
เวลาหนังเจ๊งนะก็เศร้าแต่นะไม่ได้เศร้าเท่าผู้กำกับนะเพราะผู้กำกับมันทุ่มเทแล้วหนังมัน
อืม ครับ
หลายล้านมันคนลงทุนเยอะแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จอีกเลยผม respect ผู้กำกับมันเป็นสาเหตุที่น้อยไม่อยากเป็นผู้กำกับ
ผมจบฟิล์มมาและด้วยความฝันที่อยากจะเป็นผู้กำกับหนังเหมือนกัน
ครับ
แต่เราแบบอ่ะเราไปฝึกงานนู่นนี่นั่นแล้วเราไปเรียนรู้ระบบกองถ่ายผมทำอ่ะก็ทำกองหนังใหญ่ตอนฝึกงานแล้วก็รู้สึกว่า เลี้ยงตัวเองไม่ได้มันไปไม่รอดว่ะ ผ่านไปเกือบ ยี่สิบ ปี มันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ไหมพี่น้อย
ครับ มันก็เปลี่ยนไปเยอะอะฮะเออ
ครับ
มันก็มียุคที่แบบยุคยุคยุคเป็นเอกวิสิตใช่ไหมฮะยุคยุคเก้าสิบนั้นก็เป็นยุคที่บูมโอเคผมก็ไม่อยากพูดซ้ำไปยกตัวแล้วก็ต้องยกตัวอย่างอย่างเกาหลีอะฮะครับมัน
อืม อืม
ทำไมเขาเก่งกว่าเราอะฮะหลายครั้งคนอาจจะพูดว่าโอเคเพราะว่าก็เป็นเหตุผลเงินรัฐบาลสนับสนุนหลายเหมือนที่ตะเกียบเอ่อปัดเพิ่งพูดถึงว่าทำหากินไม่ได้ว่ะใช่ไหมฮะแบบเพราะว่าเงินมันไม่มีอะ
อืม อืมใช่ครับ อืม
เกาหลีเขาดีเพราะว่าเขามีไอเดียที่ original เยอะอย่างพวกผมอ่านมานะฮะอย่างพวก
อืม
Squid Game หรือ Parasite เนี่ยคอนเซ็ปต์เขาคือว่าทุกอย่างจะมีความ culture เขาโปรโมท culture เขา soft power เขา
อืม
แต่ว่า subject ของหนังเขาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่คนต่างประเทศ relate ด้วยได้อย่าง Squid Game ผมเคยอ่านว่าผู้กำกับดู
อ่า
13 เกมสยองมาก่อน
อ้าวเหรอ
ใช่ฮะถ้าเกิดได้อิทธิพลจาก สิบสาม ก็ขอบคุณมาก
<laughs>
แล้วไอเดียเขามัน original เหลือเกินนะฮะเลยเลยเลยผมว่าเมืองไทยเราต้องพยายามหาไอเดียที่
อืม
original มากขึ้นนะฮะแล้วก็เขียนบทให้มันให้นักแสดง ไม่ว่าจะเป็นวัยน้อยหรือคนอายุ ห้าสิบ หกสิบ ด้วย หรือว่าเด็กๆด้วย ให้เราทดสอบให้เราโชว์ความฝีมือเราได้อะฮะเพราะว่าผมจะสังเกตว่าทำไมเขาแสดงเก่งกว่าเราวะมันจริงๆนักแสดงไทยเราก็เก่งมากแต่เราไม่มีโอกาสที่จะโชว์ความสามารถเราอะฮะเพราะบทมันไม่มาครับ
อืม พูดถึงเรื่องนักแสดงกับวงการบันเทิงก็เข้ากับเรื่องที่สามครับผมกับ Tropic Thunder ครับผมทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ขึ้นมาครับพี่
ก่อนอื่นผมจะ respect นักแสดง comedy นะฮะผมว่านักแสดง
ครับ
comedy นักแสดงที่ที่เก่งมากไหวพริบเร็วมากธรรมชาติแล้วเราไม่ให้ respect พวกนักแสดง comedy พอเหมือนที่เขาคุยกันเสมอพวกในออสพวกออสการ์มันก็ไม่เคยให้นั่งคนเล่นหนังตลกเท่าไหร่ครับหนังมัน take risk เยอะมาก comedy อันนี้ฮะ Tropic Thunder ฮะมันเออ
ครับ มันมีความเสียดสีนู่นนี่นั่นที่มันอยู่ในในเรื่องค่อนข้างที่จะแบบเกือบจะทุกซีน
ใช่ฮะ ใช่มันมีหลาย dimension มากหลังหนังเรื่องนี้ซีนนี้แบบซึ่งสมัยนี้ก็ทำไม่ได้แล้วจากการโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์นักแสดงดราม่าส่วนใหญ่ดราม่าแต่เรื่องหนังตลกเป็นอยู่แล้วแล้วก็คนอเมริกันในหนังเล่นเป็นคนออสเตรเลียซึ่งอยากเป็นเล่นเป็นนักในหนังก็ต้องเป็นคนผิวสีใช่ไหมฮะ มันก็ตลกแค่นั้นก็ตลกแล้วมันก็แบบ
อืมอืม
แล้วเบน สเตลเลอร์ก็เล่นเป็นคนที่แบบนักแสดงอยากได้ออสการ์การเล่นตลกการการ comedy มันเกี่ยวกับการมันเป็นเส้นที่แบบคุณข้ามเส้นนั้นแล้วแบบพังเลยนะคนจะโจมตีคุณนะเลย
อืม
comedy ทุกคนต้องพยายามไปเกือบถึงเส้นนั้นให้ได้ครับ
มุกการเหยียดต่างๆนานายุคสมัยหนึ่งมันกลายเป็นเออมันมันมันเป็นมุกตลกจริงๆแหละ
ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบกับมุกอันนี้จริงๆมันก็มีความแบบมันกล้าที่จะแตะแตะไปถึงเส้นจนไม่ล้ำเส้นอ่ะมันเหมือนมันไปสุดขอบของมันเลยกับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
<laughs> ครับ ครับ ใช่เพราะว่าเขากำลังล้อเลียนตัวเองกันด้วยอะฮะโอเคแต่ก่อนเนี่ยโรเบิร์ต
อ่า
ดาวนีย์จูเนียร์แสดงเก่งมากจริงๆเขาได้ชิงออสการ์ด้วยในในบทนั้นนะฮะ
อืม ครับ
แต่ว่าเขากำลังล้อเลียนตัวตัวเองกันด้วยเลยฉากที่ผมพูดถึงว่าเฮ้ย
อืม
you เล่นเป็นคนออทิสติกขอโทษนะ you you can't go full retard มัน you เพราะว่า you you พยายามเล่นจนแบบแล้วเขาก็ยกตัวอย่างซึ่งก็เป็นจริงเขายกตัวอย่างแบบอ่ะ you ดูชอนชอนเพนสิ
อ่าฉันเป็นแซม
นักแสดงที่ได้ได้ออสการ์มาสองครั้งแล้วเก่งเหลือเกินแต่ว่าเล่น
อืม
I am Sam ไม่ work
อื
แต่ดูทอมแฮงส์กับ Forrest Gump ดู Dustin Hoffman กับ Rain Man อันนั้นได้อันนั้น work อันนั้นได้อันนั้นได้ see that that's they went back with an Oscar.
เออ
Sean Penn you know went back empty hand <laughs> ไม่ได้อะไรเลย
เออ
แล้วเขากำลังล้อเรื่องล้อล้อเลียนตัวเองกับพวกกันและกันนะกับพวกวงการนักแสดงอะ
อ่าวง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 การวงการนักแสดงของเขาอืม
ใช่ฮะแล้วพวกนักแสดงก็หัวเราะเลียนล้อเลียนกันและกันด้วยอะฮะเลย
อืม
เลยมันมันลึกหน่อยอะฮะ
แล้วเอาจริงๆผมมองว่ามองเคสกลับไปเนี่ยการเป็นนักแสดงตลกอ่ะผมเคยพูดใน episode เก่าๆว่า มันหนักหนามากเลยนะกับการที่พยายามเราไม่ได้มีความสุขอยู่ทุกวันหรือว่าตลกอยู่ตลอดเวลาแต่การเป็นนักแสดงตลกเนี่ยคนคาดหวังว่าเราจะต้องตลก
ครับ ครับ เหมือนเวลาผมเคยทำงานพวก พี่หม่ำอย่างเงี้ยฮะหรือว่าหรือว่าพวกนักแสดงแต่ละคนในเรื่องหลวงพี่เท่งภาคสามที่ผมเคยไปเล่นน่ะพวกเขาเวลาเวลาตลกเขาตลกเวลาเขาออกมาเขาไม่อยากตลกแล้วนะอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ อืม อืม
คนก็ถามว่าทำไมเล่นหนังเรื่องนั้นหรือว่าหนังผมก็แบบ
อืม
I want to มันเป็นคนละ culture ที่ผมไม่เคยสัมผัสอะชีวิตมันเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
experience ผมก็อยากอยู่พวก experience กับพวกนักดาราตลกเป็นยังไงวะ
อืม
หนังไทยที่ original ที่สุดคือหนังตลก
อืม
นะฮะเหมือนกับหนังเหมือนกับเพลงลูกทุ่งที่ original ที่สุดก็เป็นเพลงลูกทุ่งก็ลูกทุ่งกับมันไทยอ่ะหนังตลกก็ไทยอ่ะ
ครับ อืมอืม อืม
เลยผมอยากสัมผัสกับความเป็นไทยแบบนั้นผมก็เลยเล่นดีกว่าแล้วตอนสุดท้ายเขาบอกน้อยเรามีมุกใหม่มีมีมุกใหม่น้อยมันจะมีคำเยอะมากน้อยแต่ว่าพี่เตรียมหมดหมดแล้วพี่พี่เตรียมบอร์ดบอร์ดมาเฮ้อแล้วน้อยพี่เขียน magic มาหมดแล้วแล้วน้อยก็อ่านแม่งเลย
อืม อืม อืม
แล้วน้อยก็อ่านเลยนะเกี่ยวกับเรื่องหมาป่าไล่จิ้งจอกไล่ไล่ไล่ไก่อะไรก็ไม่รู้ฮะ ภาษาเขาอะผมก็ผมก็เล่าแบบว่าผมก็อ่านไปเลยอะวันหนึ่ง
อืม
ไก่ตัวนึง มันหาแม่ของมันไม่เจอเสร็จแล้ว จิ้งจอกก็มา แล้วมันก็แบบ ไก่เอ๋ยไก่นี่คืออะไรเหรอวะผมก็หา ผมก็ไก่ก็พูดว่าหนูกำลังกลัวแล้วจ้ะผมก็หา แล้วตลาดมันก็ work ดีนะฮะ
เออ
แต่ว่ามันก็ you know that's why we ใช่ต้องคิดมุกมุกไวเสมออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ it's fresh ดี
อืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่ไม่เคยผิดหวังเลยกับผู้กำกับคนนี้ครับผมของตารันติโน
โอเค
Pulp Fiction
ครับ
เรื่องนี้ซีนไหนยังไงครับ
อย่างใครออกรายการนี้ก็ต้องมี
ซีนเต้น
อย่างหนังเทอรันติโนเข้ามาเพราะเขาเป็น he's the master of scenes
อืมอืม
ฉากที่ผมก็ชอบมากที่สุดในเรื่องนั้นก็เป็นฉากที่แบบจาก Ving Rhames Marcellus กำลังล่า Bruce Willis กำลังล่าล่าเบิร์ดอยู่แล้วก็เฮ้ยอยู่ดีก็มาอยู่ในในร้านขายของอะไรก็ไม่รู้
อืม
แล้วก็โดนจับทั้งสองคนสลบแล้วก็อยู่ดีๆก็มี <laughs> อะไรลูกลูกลูกอมสีลูกโป่งอะไรสีแดงๆสองคนแล้วก็ oh my god this is a sex <laughs> จากจากฆ่ากันกลายเป็นอยู่ร่วมกันกลายเป็นเพื่อนกันกลายเป็นช่วยกันแล้วก็ให้อภัยกันละกัน <laughs> แล้วมันก็มันมีทุกอย่างแล้วแบบ what แล้วก็แล้วสองคนนี้ก็เป็นมาเฟียดูเท่แล้วอยู่ดีก็มีสถานการณ์ใส่ไอ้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 แดงๆในปากเขาแล้วแบบ
อืม
bring out the gimp you know what the f is oh sorry what the f is a gimp อะไรคือ gimp วะไอ้ตัวที่มันเป็น sex toy อ่ะที่เป็นมนุษย์ sex toy เนี่ยมี What the hell อะไรกำลังเกิดขึ้นเนี่ย What's going on แล้วเนี่ยจากฉากที่แบบเห็น baseball bat เห็น chainsaw เอามาเห็น
อืม
samurai sword wow you know
คือเอาจริงๆผมมองว่าความครีเอทีฟในยุคสมัยที่แบบยุค เก้าสิบ ถึง สองพัน
ครับ
ไม่ใช่แค่เหมือนกับการแค่พยายามทำตัวให้มันแปลกอ่ะ
ครับฮะ
มันผ่านวิธีการคิดมาแล้วว่าจะมันจะแปลกยังไงให้มัน มันได้อรรถรสอ่ะกับวิธีการคิดของตารันติโนมันเป็นอีกแบบ
เออ
ซึ่งผมก็หาวิธีการอธิบายไม่ค่อยได้เหมือนกัน
เขาก็ dialogue ดีเหลือเกิน แล้วก็มีเหตุมีผล casting ดี
อืม
เขาเป็น he's a genius นะฮะ แล้วหนังพวกซีนที่ดีมันจะสรุปได้หลายได้หลายอย่างทั้งอันนั้นไอ้นั่นก็สมควรตายในหนัง นี่ก็ให้อภัยกันได้ทุกอย่างก็ออกมาได้ดี
อืม
มันก็เลยมีเลยฮะนั่นคือพวกซีนที่ดีๆครับ
เรื่องสุดท้ายที่พี่ยกมาเรื่องเนี้ยทำไมถึงเป็น Sicario ที่พี่รู้สึกว่า best scene ที่พี่จำที่สุดกับเรื่องนี้
ผมไม่เชื่อเรื่องแบบในสุดท้ายแบบกรรมตามสนองผมไม่เชื่อ
อืม
มีหลายคนที่แบบผมว่าเป็นคนที่แย่มากเป็นคนที่ ทำสิ่งในชีวิตใช้ชีวิตทำร้ายคนผิด แต่ว่าเขาก็ตายยิ้มนั่นคือชีวิตนะฮะ
อืม อืม อืมอืม
นั่นคือชีวิตในหนังบางทีมันก็บางทีมันก็เออมันจบได้แบบสะใจคนนั้นควร
อืม อืม
อาจจะไม่ถึงขนาดคน แต่ว่าแล้วแต่ในหนังมันเป็นหนังนะฮะแต่ว่ามันก็มันมีความยุติธรรม
อืม อืม
ซึ่งจริงๆในชีวิตมันไม่มีความยุติธรรมหรอกหนังบางทีก็ไม่มีแต่บางทีก็มีแล้วบางทีมันมีมันรู้สึกดีคนดูรู้สึกดีแต่ว่าซีนนั้นเนี่ยพอเขากลับมาถึงเวลาที่เขาจะได้ revenge เขาแล้วสิ่งที่ผมชอบแล้วผมรู้สึกแย่มากเกี่ยวกับตัวแล้วมันผิดเพราะว่ากฎเกณฑ์หนังเวลาทำหนังหลายครั้งคือว่า ห้ามฆ่าเด็กนะห้ามฆ่าคน innocent นะ แต่ซีนนี้แบบฆ่าเลยอะแล้วมันจริงๆเขาแค่แค่ต้องฆ่าตัวไม่ดีก็ได้แต่ว่าเขาแรงมากโมโหจนแบบแล้วมันก็ที่แบบปุ้มปุ้มปุ้ม
อืม อืม
this is what you did to me I do to you
อื ม
you know it's and it's you should not ฆ่าฆ่าฆ่าเด็กไม่ได้นะเว้ยแต่ว่า he did it เด็กเสียชีวิตไป
อืม
ผมก็รู้สึกเริ่ม confused เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยผมไม่ควรแต่มันก็เป็น
อืมอืม
uh, the power of the movies แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้
มันเล่นกับจิตใจจิตใจคนเราที่บางทีเรารู้สึกว่าเราคล้อยตามกันไปแล้วทั้งจริงๆมันมันผิดว่ะ
ให้มันผิดว่าไปไปฆ่าเด็ก
อืม
innocent นะฮะแต่ว่ามันก็มีความเอออู้
<laughs>
ผมก็ no ไม่มีใคร perfect ครับพวกเราทุกคนมีความ dark อะครับ
อืม เมื่อกี้ที่พี่บอกผมว่า พี่กำลังจะได้เป็นนักเลงอีกแล้ว แล้วก็ใน part ของดนตรงดนตรีอย่างอื่นตอนนี้พี่ ถ้าจะอัปเดตผลงานตอนนี้เราจะได้เห็นพี่น้อยยังไงบ้างนะ
ก็ก่อนอื่นก็วงพรูก็หลังจาก ยี่สิบ ปีก็จะมารวมตัวกันมีอัลบั้มใหม่นะฮะนานแล้วนะฮะเออนั่นก็สิ่งที่เรากำลังพยายามให้มันเกิดขึ้นให้ได้แต่มันยากมาก
ครับ ครับ อืม
ในวัยเราทุกคนเริ่มมีภาระนู่นภาระนี่มันก็จะมีซิงเกิลใหม่นะฮะไปถ่ายที่เมืองที่ประเทศฮังการีที่พระที่กับเชโกที่พระกับบูดาเปสต์ก็อันนั้นก็นั้นก็เล่นเป็นเอเลี่ยนแบบนึงก็มันดี <laughs> จริงๆนะฮะตั้งแต่ผมอายุเอ่อห้าสิบขึ้นผมเริ่มได้รับงานมากกว่าตอนอายุสี่สิบนะฮะไม่รู้ทำไมฮะแบบเริ่มงานภาพยนตร์ด้วยแล้วก็ คนชวนมาเล่นคอนเสิร์ตมากเลยรู้สึกดีมากเลยครับ
เพราะผมผมว่าพี่เริ่มเล่นโซเชียล
เย่มันก็ช่วยนะเออผมก็ยอมรับว่ามันช่วยนะแล้วก็
อืม
you know ลูกผมก็ถามผมว่าเพราะเด็กๆมันจะเล่น ไอ จี กันใช่ไหมฮะเขา
ครับ
เขาบอกที่ dad มีกี่ follower ผมก็นึกว่า oh my fan page uh, I have like เกือบครึ่งล้านนะลูกนะสี่แสนเจ็ด สี่แสนแปด it's pretty good right pretty good นะ
อืม
yeah ลูกก็แบบ Facebook Facebook for old people old people Facebook เขาบอก ไอ จี ไอ จี เพราะว่า สองหมื่นห้าอ๋อได้สองหมื่นห้า
ยังไงวันนี้ครับ ผมเฝ้ารอในการมาคุยกับพี่น้อยมัน นานมาก จริงๆ request น้องๆไปเหมือนกัน แล้วก็น้องๆก็อยากให้พี่มา วันนี้เป็นเกียรติมากๆ
ครับ
แล้วขอบคุณพี่น้อยมากนะครับผม ขอบคุณมากครับ
ยินดีเลยฮะขอบคุณมากเลยครับ
เราติดตามกันเป็นบทบาทอื่นพี่นอกจากนักเลงด้วย
โอเค
<laughs> นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับผม
คอหนังตัวจริงต้องมีไว้กับ MPASS ครับ เพียง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสมัครได้ที่ ไลน์ at Major Group นะครับผม สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นดูหนังได้ทุกเรื่องทุกสาขาสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมาก ๆ กับชาว Say Some Scene นะครับ ที่ติดตามดูกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วก็รักหนังกันเยอะๆนะจ๊ะ